ล่าสุดแฟนๆตกใจเลิกกับนางเอกแล้วหรอ ดาราหนุ่มลงรูปใส่ชุดแต่งงาน มีเจ้าสาวนั่งตักแต่เป็นผู้หญิงอีกคน งานนี้ค่ะ แฟนคลับตกใจกันยกใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับล่าสุดนี้นะคะ ฉายาคาสโนวาอย่างพิชกาชัย ต้องบอกเลยว่านับวันความฮอตเนี่ยยิ่งประหลอดแตกกันเลย ล่าสุดหนุ่มพีทได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองนะคะ สวมอยู่ในชุดที่มีเจ้าสาวนั่งที่ตัก หนุ่มพีทเองโพสต์ข้อความว่าลือเก๊ะตอนใหม่ไปดู ซึ่งงานนี้นะคะก็ได้มีการอธิบายเพิ่มเติมว่าภาพนี้มาจากรายการใน YouTube ค่ะ หรือเก๊ะ อี พี ศูนย์เจ็ด รับบทคู่รักหรือชุดบ่าวสาววินเทจ ที่รับบทพิธีกรพาบ่าวสาวจำเป็นไปถ่ายพรีเวดดิ้งกัน ซึ่งในช่อง YouTube นั้นนะคะ หลายคนที่กำลังรอติดตาม จะเป็นอย่างไร สามารถรอชมกันได้เลยค่ะ